วันนี้เราก็จะพาไปชมสะพานบรุกลินนะฮะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Brooklyn Bridge นะฮะก็อยู่ใน newyork นะครับภาษาอังกฤษเต็มๆเนี่ยเรียกว่า New York City หรือ nyc นะฮะก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่เจริญที่สุดในโลกเลยนะเป็นมหานครเอกของโลกเลย ก็ newyork เนี่ยฮะจะเห็นว่าตึกสูงๆเนี่ยโอ้โหไม่รู้เยอะยังไงนะเยอะสุดๆหนังหลายเรื่องก็ชอบมาถ่ายตึกใน newyork นะแล้วก็ไอ้ park ทางขวามือตะกี้นี่ที่บินผ่านมาก็คือเป็น park ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะก็คนก็ชอบมาถ่ายหนังกันนะฮะก็เมืองนี้เนี่ยฮะเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเศรษฐกิจการเงินบันเทิงนะฮะเรามีตึกระฟ้าเนี่ยสูงมากเจริญมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะฮะ ก็ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะก็ในหนังเรื่องไททานิกเนี่ยเขาก็ นั่งเรือจากอังกฤษนะฮะข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมา newyork นะครับ แล้วก็ดาราเขาบอกว่านี่เห็นเทพีเสรีภาพเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย เป็นเรื่องล้อเล่นกันนะฮะจริงๆมันไม่เห็นหรอกนะฮะเพราะว่ามันไกลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมสะพานบรุกลินนะฮะแล้วก็ไปชมเทพีเสรีภาพกันนะฮะ ในระหว่างนี้เราก็ชมตึกสูงๆไปก่อนนะฮะก็มี Empire State นะ Building นะฮะก็คือเอ่อบางเรื่องเนี่ยเขาก็มาขอแต่งงานกันบน ยอดตึก Empire State นะฮะก็ เอ่อเป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆนะฮะแต่ว่าตัวผมเองไม่ชอบความสูงนะฮะก็ไม่ค่อยชอบขึ้นตึกสูงเท่าไหร่ นะฮะโอเคนี่เราก็จะบินวนรอบๆเมืองไปรอบนึงก่อนนะครับ เอ่อตอนนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของนี่นะฮะเอ่อ Empire State Building นะฮะก็สมัยก่อนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วมีตึกสูงกว่านี้เยอะแยะเลย <laughs> แล้วก็บินไม่ชมบนยอดตึกนะมันก็จะเห็นวิวทั่วไปหมดเลยนะฮะวันนี้ก็บินด้วยเครื่องบินเล็กนะฮะก็ เพราะว่าเครื่องบินใหญ่เนี่ยบางทีบินไปมันจะเร็วเกินไปนะครับ โอเคประเดี๋ยวจะพาไปชมเทพีเสรีภาพนะก็ เอ่อมาดูประวัติกันนิดหน่อยนะฮะก็เรียกว่าเป็นประติมากรรมโลหะสำริดนะฮะ ก็เป็นเทพของโรมันนะฮะห่มผ้าเสื้อคลุมนะฮะแล้วก็มือขวาชูคบเพลิงมือซ้ายถือศิลาจารึกนะฮะประกาศอิสรภาพของสหรัฐนะครับก็เป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมอบให้อเมริกานะครับตอนนี้เราก็จะบินไปยังสะพานบรุกลินก่อนนะครับหรือ Brooklyn Bridge นะฮะ ก็เป็นสะพานที่สร้างมาแล้วร้อยกว่าปีสร้างเสร็จเมื่อปี หนึ่งแปดแปดสาม นะฮะนี่ข้อมูลจากวิกินะฮะ ก็เป็นสะพานแขวนนะหรือ suspensionbridge นะฮะแห่งแรกของอเมริกาเลยนะฮะ ตัวสะพานทำด้วยหินแล้วก็เหล็กกล้าในความยาว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เมตร ก็กิโลกว่าเกือบสองกิโลนะสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามฟุตนะก็ถือว่าเออไม่ไม่สูงมากนะประเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องบินใหญ่ไปลองลอดใต้นะฮะเหมือนกับที่เคยทำกับหลายๆสะพานนะครับก็สะพานนี้นะฮะข้ามแม่น้ำ east นะแม่น้ำ east ก็เอ่ สะพานแห่งนี้เนี่ยฮะเดิมเขาก็เรียกว่าสะพาน newyork บรุกลินนะฮะข้ามแม่น้ำ east เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมระหว่างเกาะแมนฮัตตันนะฮะที่เราบินอยู่นี่คือเกาะแมนฮัตตันกับบรุกลินนะครับ ก็ สมัยก่อนเนี่ยเคยใช้เป็นทางผ่านของรถมาแล้วก็ทางรถไฟยกระดับแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างมาหลายครั้งนะฮะ อ่า ก็เป็นแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะของสหรัฐอเมริกาเลยในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะหนังหลายเรื่องเนี่ยก็จะชอบเอ่อมาหามุมถ่ายรูปนะกันในเมืองนะก็แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็ลอดผ่านตึกสูงๆนะก็เห็นตัวสะพานนะฮะอันนี้เราก็มาหามุมนั้นเหมือนกันนะฮะผมก็บินแบบลอดเข้ามาในตึกนะฮะก็คือสะพานนี้ฮะ Brooklyn Bridge เป็นสะพานแขวนนะที่มีความสวยงามมาก นะครับ นะอันอันขวานะฮะอันซ้ายไม่ใช่อันอันนี้นะฮะอันนี้ นะอันนี้นะฮะสะพานนี้ มีความสวยงามมากนะฮะ ก็ เวลามาชมนะก็เขาไม่เสียตังค์นะไม่เก็บตังค์นะก็มาเดินชมกันเฉยเลยนะครับก็ควรจะมาเดินกันเรียกว่าฤดูร้อนนะฮะเพราะถ้าเกิดฤดูหนาวนี่ มาเดินกันก็จะหนาวมากนะ newyork นี่หนาวมากนะครับปีที่แล้วเนี่ยเห็นหิมะตกแบบสุดๆเอ้ยเดี๋ยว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  ชนสะพาน <laughs> บรรยายเพลินนะชนสะพานว่านั้นตรงนี้เนี่ยตึกมันเยอะมากนะผมก็จะต้องระมัดระวังไปในตัวด้วย นะ อันนี้เป็นสะพานแขวนอีกแห่งหนึ่งนะฮะซึ่ง มีความสวยงามเช่นเดียวกันนะผมก็จะบินกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้คุยเพลินนะเกือบชนสะพาน อันนี้เราจะลองลอดใต้นะฮะลอดใต้ อันนี้ไม่ใช่บรุกลินนะฮะ สะพานข้างหน้าเนี่ยคือ Brooklyn Bridge คืออันนี้นะเป็นสะพานที่ติดหนึ่งในห้าอันดับที่ คนรู้จักมากที่สุดในโลกเลย นะครับ อ่านี่นะฮะเห็นเห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะดูมุมข้างหลังอีกทีหนึ่ง อ่าก็เป็นสะพานดังอะนะฮะเวลาใครมา newyork ก็ต้องมาสะพานนี้นะครับ เอ่อนอกจากนั้นนี่นะครับเอ่อเวลาคนมาเที่ยวอเมริกาเนี่ยเขาก็จะไปชมเรียกว่าเทพีเสรีภาพที่ผมเล่าประวัติไปเมื่อกี้นิดหน่อยนะฮะ ก็ เมื่อกี้พูดไปนิดหน่อยแล้วนะฮะว่าถือศิลาจารึกนะฮะคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐนะครับแล้วก็ที่เท้าข้างหนึ่งนะมีโซ่ที่ขาดนะแสดงถึงความหลุดพ้นจากการเป็นทาสนะครับ สวมมงกุฎเจ็ดแฉกนะก็เป็นสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ดหรือทวีปทั้งเจ็ดนะฮะข้างในก็มีบันไดวนรวมหนึ่งร้อยหกสิบสองชั้นนะครับก็คือข้างหน้านี่ฮะข้างหน้านี้ก็จะมีเกาะอยู่สองเกาะด้วยกันนะเกาะหนึ่งก็คือเกาะเอลิส ก็ประเดี๋ยวผมจะบินผ่านอย่างรวดเร็วนะฮะสวยมากเลยประเดี๋ยวมองลงไปนะจะสวยมากแล้วก็เกาะทางซ้ายมือนะฮะก็คือเกาะที่อยู่ของเอ่อ Statue of Liberty หรือเทพีเสรีภาพนะครับก็ฝรั่งเศสเนี่ยฮะสร้างเทพีเสรีภาพมอบให้อเมริกานะเพราะว่าเขาชื่นชมชาวอเมริกาที่กล้าลุกขึ้นมาสู้กับสหราชอาณาจักรแล้วก็ประกาศอิสรภาพนะเป็นผลสำเร็จนะ ชาวฝรั่งเศสก็เลยรณรงค์หาเงินบริจาคจากทั่วประเทศสร้างเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาให้เป็นของขวัญนะครับแต่ว่าเนื่องจากความใหญ่โตนะเวลาขนจากฝรั่งเศสมายังอเมริกาเนี่ยต้องแยกส่วนแล้วก็มาประกอบนะฮะก็มีชิ้นส่วนย่อยๆเนี่ย สามร้อยห้าสิบ ชิ้นเลย แล้วก็ต้องใช้เวลาประกอบขึ้นใหม่เนี่ย สี่เดือนนะ สี่เดือนนานมากๆเลยนะฮะ ก็ อันนี้ผมก็จะบินจากข้างหลังเข้าไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะบินวนรอบกลับมาให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องลดความเร็วมาเพราะว่าบินเร็วจะดูไม่ทัน อันนี้ผมจะบินลงลงต่ำนะฮะ เวลาบินเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเคยมาบินหลายทีแล้วสารภาพทำเครื่องบินตกทะเลไปหลายรอบแล้ว ในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator เนี่ยเวลาเราทำเครื่องบินตกทะเลนะฮะเราก็ต้องไปเริ่มใหม่อ่ะนี่เกือบตกอีกแล้วนะฮะ เฉียดผิวน้ำไปนิดเดียว เพราะฉะนั้นบางทีพูดมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าทำเครื่องตกทะเลนะฮะทำเครื่องตกทะเลนะครับบางทีจะเห็นผมหยุดไปเนี่ยผมก็ต้องเอ่อต้องคอยคอยดูหน่อยนึงนะฮะต้องคอยดูหน่อยนึง อ่านี่เป็นบินวนกลับไปสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้บินเข้าจากทางข้างหน้าก็จะเห็น ตามคำบรรยายที่ผมพูดไว้นะฮะ เทพีถือคบเพลิงกับถือคำประกาศอิสรภาพนะใส่มงกุฎเจ็ดแฉกแล้วก็ที่เท้าซ้ายก็มีโซ่ขาดอยู่นะอันนี้โอ้ถ่ายจากข้างหลังย้อนแสงเห็นพระที่เป็นแฉกสวยงามมากๆเลยนะฮะสวยงามมากๆเลย นะฮะก็เอ่อก็ถือว่า ภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะได้ชมสะพานบรุกลิน แล้วก็แถมมาชมเทพีเสรีภาพนะครับโอเคผมก็จะบินไป หาสนามบินลงแล้วนะฮะบินหาสนามบินลง เอ่อก็ทางซ้ายมือข้างหน้ามีอยู่นะฮะมีสนามบินอยู่แห่งหนึ่งนะฮะก็อันนี้วันนี้บินด้วยเครื่องบินเล็กนะการหาสนามบินลงเนี่ยก็จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เจอสนามบินนะฮะแล้วก็บินลงถนนเลยก็ยังได้นะฮะเพราะว่าเครื่องมันลงจอดได้ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องลำใหญ่เนี่ยก็ต้องหา International Airport เพราะว่าสนามบินเล็กเนี่ยลงแล้ว เอ่อเครื่องใหญ่ลงไม่สำเร็จนะเพราะว่ารันเวย์ยาวไม่พออันนี้เพื่อความชัวร์ผมเปิดแผนที่หน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพื่อดูว่าเอสนามบินเนี่ยมันขวางแนวไหนนะฮะอันนี้ดูจากแผนที่นะฮะเราจะต้องตรงไปแล้วก็เลี้ยวเกือบจะหักศอกนะฮะเพื่อที่จะเข้าสนามบินนะฮะ เพราะว่าสนามบินมันอยู่ในอีกแนวนึงครับสนามบินนะเราเจอสนามบินไหนใกล้เราก็ลงอันนั้นนะฮะ ก็อย่างที่บอกหลายๆครั้งนะผมพยายามย้ำนะเพราะว่าเอออันนี้มันไม่ใช่ของจริงนะฮะไม่ใช่ของจริงอันนี้เป็นการบินจำลองนะ Microsoft Flight Simulator เพราะฉะนั้นเรานึกอยากจะลงเราก็ลงนะฮะถ้าเกิดเป็นของจริงก็ต้องฟังคำสั่งจากหอควบคุมนะฮะหอบังคับการนะซึ่งอ่ะผมก็เคยฟังนะเขาทำเหมือนจริงมากนะแต่ว่าโหมันขั้นตอนเยอะมากเลยบางทีเราก็เลยขี้เกียจผมเลยปิดปิดเสียงที่เขาพูดนะฮะ ไม่งั้นเขาพูดตลอดเวลาว่าเออยังลงไม่ได้นะลงผิดทางอะไรเงี้ยเขาจะพูดตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย เออ ปิดไปเลยนะเราก็ลงตามใจชอบเราบางทีผมไปลงที่ถนนด้วยซ้ำนะครับ นี่นะฮะในระหว่างที่หาสนามบินผมก็จะพูดประวัติของเทพีเสรีภาพอีกหน่อยหนึ่งนะฮะว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยองค์การยูเนสโกเนี่ยประกาศให้เทพีเสรีภาพเนี่ยเป็นมรดกโลกนะฮะแล้วก็แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไปชมเนี่ยมากกว่า สามจุดสอง ล้านคนนะเยอะมากๆแล้วก็หลังเกิดเหตุเนี่ยเอ่อสิบเอ็ด กันยาเนี่ยฮะก็ทางการสั่งปิดเลยนะฮะแล้วก็ปิดเกาะลิเบอร์ตี้ชั่วคราวนะแล้วก็มาเปิดใหม่อีกครั้งเนี่ยในปลายปีสองห้าสี่สี่นะฮะ โดยที่ฐานแล้วก็อนุสาวรีย์เนี่ยยังคงปิดอยู่นะฮะก็คือปิดไปแล้วก็มาเปิดใหม่แต่ว่า ฐานกับอนุสาวรีย์เนี่ยยังปิดอยู่ ส่วนฐานเนี่ยเปิดอีกครั้งในเดือนสิงหาคมปีสองห้าสี่เจ็ดนะฮะก็ fourth of July ฮะ เอ่อสี่กรกฎาคมสองห้าห้าสองเนี่ยตัวอนุสาวรีย์เนี่ยก็เปิดให้ คนทั่วไปเข้าชมได้นะแต่ว่าจำกัดจำนวนนะฮะให้ ไม่กี่คนเนี่ยขึ้นไปถึงหัวมงกุฎได้ในแต่ละวันนะเขาเรียกว่าต้องจองคิวโอเคเราก็บินมาเยอะแล้วก็บินมาถึงสนามบินแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกเครื่องบินเล็กมันก็ลงง่ายๆนะเดี๋ยวเราก็จะ พยายามลงให้มันนุ่มๆนะฮะลงให้มันนุ่มๆหวังว่าคงจะไม่เด้ง นะฮะ บางทีถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งตัวมาบางทีลงจอดกระทันหันเนี่ยเครื่องมันจะเด้ง นะฮะ อันนี้ผมก็พยายามทำให้มันนุ่มที่สุดนะครับ เอาแล้วนะฮะ อ่า โอเคยังอุตส่าห์เด้งนะ <laughs> เพราะเครื่องลำนี้ไม่ค่อยคุ้นนะฮะโอเคไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเอ่อ replay แล้วกันนะฮะ replay ดูว่าเรา ลงได้นุ่มแค่ไหนนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะพยายามลงจอดแล้วนะเกือบถึงพื้นแล้วนะครับ อ๋อเด้ง เด้งมาประมาณฟุตหนึ่งนะสองจังหวะก็ไม่เป็นไร นะฮะก็เดี๋ยววันหลังเราจะเอาเครื่องบินใหญ่มาลงแล้วกันนะครับ